บ
สวัสดีครับผมเฟซบุ๊คฟาร์มสุขกระบือไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ไทยดูเองครับ
อยู่ที่
กาฬสินธุ์ครับ
บ้านเราเลย แล้วอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วบ้างครับ
ก็ มีแต่พ่อครับ
มีพอแล้วค่อยมาทำร่างกายอีกทีที่พีเคป่ะหรืออยู่ที่นู่นเลย
ที่นู่นเลยครับ
อ๋อก็มีพวกพี่ๆที่นู่นช่วยด้วยนะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
15ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเด่นพรเพชรเนาะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
มวย นอกได้เข่าดีครับ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินตามสไตล์เรา
มีอะไรจะแก้ไขอาวุธก็เบอร์ทีเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
กับภูกินครับ
เปบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เบียด115
115ก็เวทวันนี้เนาะวันนี้ก็115เหมือนเดิมเมื่อกี้สอบน้ำหนักยัง
สอบแล้ว
เป็นไงบ้าง
พอดี
มาพอดีเลยมาสบายเลยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลครับ
3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
30 กว่า
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวกาฬสินธุ์และ FC เป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีนะขอบคุณมากครับ